โอ้ย
แต่ก่อนเด้
ยังวะดิ นี่ไหม
ปล่อยตัวนี้ลงเจ้าแม่
โยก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 ไหมที่นั่นโยกโยกแกนไหมโยกโยกแกนไหม
เขาได้วะ
แกนมันบ่เที่ยงแหมเออสลักบ่เที่ยงก็บ่เข้าเด้
เออ เออ เอาเอาบัดนี้ที่ดึงตัวนี้
หัวตัวนั้น
ตัวนี้มันขึ้นสูงไหมนี่
เอาที่ดึง
ตัวนี้มันขึ้นสูงเนี่ยมัน
ดึงน้อย
เดี๋ยว
ค้ำ
เดียวเท่านั้น
ให้จังเดี๋ยวให้จังเอานั่นลงเอาเข้าหุล็อกนี่ก่อนเอาแขนนี่เข้าได้ก่อนนี่สลักน้ำเจ้านี่
แต่มันเขาหูนึงเดี๋ยวมันจะลงเองหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นจะตอกสลักเขาก่อน
ตัวนี้ออกเดี๋ยว
ก่อนตอกเขาก่อนให้มันเข้าหูหนึ่งซะก่อน
เดี๋ยวได้เนี่ย
ถ้ามันเขาหูนึงเราแกนมันลงเรื่อยๆเดี๋ยว
แม่น
เอา
เอาที่นั่นค่อย
ทางเข้าตัวรถ
นี่นี่แท่งสลักเอาสลักเขา
ค่อยโยกเขาค่อยค่อยโยกเขา
ไปหาบอก
เอาไม้งัดขึ้น
งัด
ค้อนแม่ตอกสลักเขาน้ำเจ้าแม่เขาแม่
ก้อนต่อเขาได้ยังเขา
เอาตัวนี้เขาน้ำเนี่ย
ค้อนตอกสลักน้ำเจ้า
เอามือยู่ย่างกับว่าเขา
เออค้อนตอกสลักเขา
บอกว่าว่าถอดอันนี้แต่ที่แรกว่าต้องถอดออก
บ่
ลงไปมันเขาไปนะ
บ่บ่เขาเร็วนี่นะมัน
บอนบ่ตรง
ต้องกลมลงอีกมัน
มันคืองัด
ต้องก้ม
สูง
กันมันคืองัดจัง
ลงอีกครับ
เดี๋ยว
ซั่นลูกพี่
ต้องบอลเอาบอลตัวนี้ลง
งัดเราตัวนี้มันสูงโพดนะ
บ่มันยังบ่เข้าเด้บ่ว่าตัวนี้ตัวนี้กระดูกไม้กับตัวนี้คืองัดกันจังซั่นคือบ่เข้าคือ
ครับ
มันแค่เขาเทียงซื้อ
ฝืดกันแท้
แต่
เนี่ย
ลงมาตัวตัว
ตัวนี้กับตัวนี้คืองัดกันแห้งแท้
เออ
เอากะงัดตัวสลากันบ่เขาไหมตัวนี้มัน
ซอยตัวนี้เขาน้ำตัว
บ่ตรงไหมนี่แม่
อืม มันเลยเบียงกัน
มันเบียงกัน
ตอกเข้ามาดู อืมตอกเข้ามาดู
ตามแล้วครับมันตามแล้ว
ต่ำแล้วตัวนี้สูงอ่ะ
จะไปออกจับ
ถ้าได้สวดเราไปคือว่าต่ำแล้วไม่ได้สวดได้เลย
นี่ตัวนี้มันห้องสูงโพดไก่ไหม
ตัวนี้ห้องสูงเด้
โอ้มันนั่นแล้ว
นี่ต้องลดตัวนี้ลง
ลดลงมาบัดนี้
เอารถทีละค่อยๆดู
ตีเอาค้อนตีมันถอยลงมา
อืม
ค่อยๆเตาะเด้อหนักเด้อ
ไปเยอะนะ
เอา
เอามันสูง
ผมจะถอดตัวนี้
เอาไหม
เอาเจ้าสอนห้วย
บ่ได้ถอดเดี๋ยวตูดลงมาซื่อๆตัวค้อนเตียวนายตีป๊อกป๊อกป๊อกให้มันคอยตูดลงมา
ถอดเดี๋ยวจุกมา
ขยับเลย
อืม
จะไม่ลั่นมึง
ตีจมไม่ยัง
จะไปให้เทียมมันลัน
เอาค้อนค่อยตีแหมตีมันก็ค่อยตกไหลลงมา
บ่ พามันไหลลงมาเออก้อนน้อย
เออ
อ่า
ยับไม้ขึ้นมาให้ยับยับไม้ขึ้นมาให้
ตียังสั่นสิไปงัดยัง
ไม้
อีก
เออ
ของเจ้า
อีก
นั่นละหน่อยนึงอีก
น้อย
พอพอพอ
อีก
อีกหน่อยนึง
พอพอพอ
พ่อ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 
พอพอติดตามโพด
ไปทุน
หุบแขนเขาจังหน่อยสิพอดีลูกพี่
หมูก็จะไปไล่น้ำมันอีกของมันต่ำที่โน่นถึงกับปลาอยู่
หลายแนว เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่เขาบ่เขาต้องหุบแขนเขาจังหน่อย
ปล่อยก่อนเอาเอาไม้ไปทางเจ้า
ต้องหุบมือเขาจังหน่อย
เขาว่าบ่นี่
บ่
เอามือออกเลย
หน่อยหนึง หุบมือเขาจักหน่อยหนึ่งพอดี
เอาจะฟังเบิ่งดู
ขอมือหนึ่ง
มันเหลียหลายบ่ทุน
บอกทุน
ขอมือหนึ่ง
ขวามือหนึ่งมันต่ำมือมันสูง
ได้ถอยนะ
ต่อเข่า
เดี๋ยวบอกว่าจะจับ
เอาไปเบิ้งจะเบิ้งอันนี้ไหมเบิ้งปุ่นหู้ทั้งบักทุนเหี่ยวหู้ทั้งสีเข่าบ่น่ะ
อันนั้นยังขอมือหนึ่ง
ได้บ่งัดใส่
งัดตัวนี้เอาเข่าไปจักหน่อย
แม่นแม่นต้องดึงตัวนั้นขึ้น
ดึงกำมือเขาจักหน่อย เอาเพราะว่าหลายโพด
โอ้ไปไกลแล้ว
หลายโพดหลายโพด
เงี้ยออกเงี้ยออก
หลายโพด นี่มันคอยเหยียดลงมาอยู่บ่
ยืนหนาหน่อยนึง
มันควายลงไปเดี๋ยว
เออถามันสั่น
เอาเอาไม่ครับ
ถาเดี๋ยวมันจะ
รถบ่ติดเนาะสตาร์ทเหงาแล้วมันเสียพอดีมันเป็นไปบ่ได้ดอก
นิ้วไว้นะ นิ้วเอามือนิ้วเอา
เดี๋ยวถามันถามันเดี๋ยว
เอาเฮ็ดให้งัดมันเฮ็ดไหลทับมือ
เศร้าเงิน
มันได้ต่อยเตี้ยมาอยู่มาถามซะก่อน
เฮ็ดแล้วก็
อย่ามันลมขึ้น
ซื้อกล่อง
ก็ขยักให้ไหม
เออ
สองอันสามอัน
เออ
เจ้าหัวแยก
บ่สึกเอาเด็กตัวหนึ่งมางัดตัวนี้
แต่แล้ว อยู่ยำยำ
งัด บ่บ่ถาก่อนถามันเสียงออกมาก่อนเล็กงัดมันออกมา
ไม่ใช่โอเค
มันคอยเตี้ยลงมาอยู่มันคอยตกมาอยู่ดอกรอก่อนแป๊บหนึ่ง กำหัวหน่อยเดี๋ยว พอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอแล้วแต่ว่ายกตัวนี้ขึ้นใส่บาดยกยก
ตีตัวนี้เขามาล็อกแผ่นจิ้มเลยนะ
ตีเข้ามา
ไฟครับครับ
เออยกตัวนี้ขึ้นใส่บาดนี่
เออ ตรงไหนเจ๊
ยกตัวนี้ขึ้นใส่นี่บาดนี่
ตอกไม่เดียว
ยกตัวนี้ขึ้นยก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 อะไรต่อเข้ามาเลย ไม่เขามาหามไหม ไม่จะไม่มุจะหามก็สิเบื้องให้ไม่จะหามหามสองคนต้นน้ำไปก่อน เออยกยกผู้หนึ่งตอกผู้หนึ่งยก
มาพี่พี่ทำไม
ลั่นยกพวกขืนเนี่ยมันไปตอก
เออให้เราไปตอกอะไรให้ยกขึ้นนะยก
จำยังไง โอ้ ตอกออก
ยกขึ้นเด้อ เดี๋ยวเพิ่นไม่ได้ยกเดี๋ยว
เดี๋ยวมาตามคนนี่ ยกแม่ขึ้นอย่างที่แม่ตั้งขึ้น เออ
ตอกตอกตอก
ตอกมา ตอกมาตอกเลย
ตอกลั่น
กำไว้ไหมเนี่ยพี่ เอาเขาไว้ไหม
เอาวะ
พอว่าหลายพวด
พอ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 
พอพอพอ
ออกมาอีกหน่อย
เอายกยก
เอาต่อแม่
ขึ้นมาหน่อย
ยกวะ เออ
เออเข้ามาแล้วโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เป็นจิ๊บก่อน
มาไปนี่
เอาไป
ยังตอกมาตอก
เขาแล้วเดี๋ยวใช้เป็นซิมกัน
ใส่เป็นจิ้มทั้งนี้แต่เป็นนี่ก่อนน่ะ
วางเลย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 มุจะวางเลย ใส่แผ่นซิมเลยบัดนี้
ดูแล้วขึ้น
นี่ใส่แผ่นซิมนี่ ใส่กับห้องใส่กับสองแผ่นเลย
อยากใส่ตัวได้อีก
เอาแล้วแค่ไหน
ยางมันใส่ทั้งนอกก็แม่นบ่
ที่ตั้งนอกเดี๋ยวล่ะ
เออใส่ทั้งเออใส่สองแผ่นเลย
ลั่น
เอาลงไปอีกเราจะแผ่นซิมลงไปอีกเดี๋ยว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 
เดี๋ยวตีแห้งได้แม่ละหมอนี่แม่
โอ้ห้าเนี่ยมันพวกมันหนักมันกูยันกัน
ว่า
เออตีมาตีมา
คอยมาปอกๆกันแม่
เอาแผ่นซิมลงอีกหน่อย
เดี๋ยวลั่นมือกระไดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราบอกกู
แผ่นซิมบ่ถือ
ตอกมาปอกๆ
ดอกมันจิ้มของมันตรง
ลงอีกวะ
ลงอีกหน่อยแผ่นซิม
เดี๋ยวกูฟาดอย่างเดียวบักนี่แม่
เอามุมเอามุมนี้ลง
ที่เป็นจิ้มเยอะกัน
เออมามาต่อมาบัดนี้
ตอกมาก้อยตอกแม่ปอกๆแม่
เอาสูตรมาอีกหน่อยแผ่นซิมดึงเพื่อนกับมันลงไปหลายขวดบ่เอามาต่อพี่ดันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลั่นลั่นลั่น ว่ากู
ดันขึ้นมาพี่ไหมดันขึ้นมาให้เจ้า
มันหลายพูดว่าดึงกระบอกกินขึ้นจะหน่อยวะ
ดันแผ่นซิม ดันที่แผ่นซิม
เห็นบ่พี่
เออ
เออดันดันขึ้นมาพี่เออเออต่อมาบัดนี้
ตอกมาก้อยปอกๆ
พอบอกมา พ่อพ่อพ่อใส่อีกแผ่นหนึ่ง
ไปบ่
อยู่แล้วแผ่นนี้
เป็นไงเป็นหน่อยนี่
แผ่นบางคือกันละ
แจ็คเหลียว
งูใหญ่บ่สนอก
แผ่นบางอะไรใส่รถ
เอาไว้ในร่าง
ว่าเลย
คุณไปฟัง
ลงบ่ตอกลงไปเลยตอกลงไปเลย
ตีเขาค้อนตีเขาตัวเนาะ
ตอกลงไปเลยแผ่นซิมน่ะ
ฟอดอยู่มาดูฟอดอยู่ บ่ได้
ลงบ่
ถอยขึ้น
ฮะ
สลักตีถอยขึ้นหน่อยหนึง
ค่าสลักบ่ ต่อค่อยๆเด้อ
สวนมาด้วย
เจ้าเอาต่อต่อตัวนะ ขึ้นบ่
ขึ้นมา
ขึ้นบ่
โอ
ว่าจริงว่าจ้ริง
ย
ว่าจริง
คอยไปคอยไป
เออตอนนั้นก็อยู่ทางพุ่นมาฟ้อนก็ได้
เอาใส่บัตรนี่
มาจับท่านนี่เราวาด
แต่ต่อแห้งเดี๋ยวมันสิมันสิหลุดแผ่นซิมแผ่นนั้นพร้อม ลงมาลุมที่หน้าเจ้า
มาบ่
ใส่กลางๆก็เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อลูกพี่เจ้าไปเบิ่งเออเจ้าไปเบิ่งกัน
เอา ไปตีแห้งไหลค่อยๆ หน่อยนึง
ไปปะ
มามามา
อีกหน่อยนึงพอ
พ่อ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  ตอกเลยพี่
ควันหน่อยดิมาดู
ค้อนตอก พอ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 ลวงลวง
เอาตีเข้าไปวะนี่
เอาขึ้นมาขึ้นมาลวงลงไต่หลายพด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไต่หลายพด
เดี๋ยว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 
เอา
เอา
เอาตีมาตีมาตีมาเลย
ไปไปเฮ้ย
ลงเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวมันมันต่ำตัวนี้
เอาวะ ทำจะไหน
กุงกี้มันนั่นกุงกี้มันจากบิดบิดนะ
มันเวียดแฟนชีพไป
บิดแล้ว
เดี๋ยวเราไป
แต่ว่ามันบิดมาต่ำบูตัวนี้
บอกว่าไง
โอ้ยขันตามทั้งทีต้องดึงขึ้นตัว
อ๋อคัดเอา
แมน
อ๋อ
เอาเราเลยเนี่ย
วางเลยวางเลยด่าวางเลย กำหัวหน่อย
เดี๋ยวยายยาย
เอาละตอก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 
ถอดไม่ออก ให้ถอดไม่ออก
ตอกตอก
เอาไหม
ไปเลยไปเลยพอแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้แล้ว
เอาลูกยางใส่เกี่ยวอะ
โอเค ดับรถบัตรนี่นี่ดับดับรถบัตรนี่
ลูกยาง
โอ้เดี๋ยวไหม
อืม
ว่าไปไหน
ทางไหนใช่ทางไหน
หันเขาเออหันเขาจังซั่นล่ะเมียน
ตีมาเลยตีมันทะลุเลย
ตีมาเลยจังทะลุจังใส่ทีหลัง
ยังไงที่
เข้าแล้วครับ
โอเค
ว่าเลย
เดี๋ยว
เรียบร้อยพี่น้องโอเค ยกภารกิจ
เดี๋ยวต้องไหนเดี๋ยวพวกนึงลวงไม่แห้ง
ยังอีกอันหนึ่งตี ตีขึ้นตีขึ้นบัดนี่ ตีขึ้นเจ้าก่อน <laughs> ตีขึ้นใส่ตัวนี้มาได้
อืม
โอ้ย
มันมาหลายผลเนาะ
ผมบอกเราว่า
ตีขึ้นเจ้าก่อน
เอาพ่อมันโผล่จังหน่อยเนาะฟาดมาจนไกลบ่ พ่อมันโผล่ได้หมุนอะไรมาข้างเนาะ
เอาอย่างดอกมันเข้าแล้วอืม
บอกผมนะ
เอ้าจะไปแห้งเลยเวลา
อีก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 
หยิบดิ
พอ
อีก
อีกนิดนึง
อีกหน่อยนึง
พอพอว่าจะไกล
ยกขึ้นมาเชียว
อืม
แงกออกมานำตัว
เออนั่นละตี
เอาฟาดไว้พี่บัดนี้
ก้อนไม้บัน
อืม
เบิ่งดูบัดนี้
บ่ได้เดี๋ยวเราพาตีได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ตี
ตีตีตี
เพื่อน
นี่เห็ดดอกแดกดอก
งูมันตกไป
เขาบ่ลูกพี่ เขาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
อย่าไปนี่แม่ล่ะ
คันบ่เขาไปตีรถมันคันบ่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปสิอยู่ตัวนี้เขาจำจำแล้วก่อนนะ
ยกข้อตัว
งัดอันนี้ซอย เออ
เอา
ตอกบานพ่อโอเคล้มรวยไปหนึ่งบันนี่ พ่อพ่อลูกพี่พ่อปล่อยมันนั่นให้มันเนียนเนียนว่างลง
หาฮู้ก่อนบัดนี้
ให้มันงัด
เราตัวนี้คือว่าใส่
หมุนหาหูดู
ตัวนี้คือว่าใส่
บ่ใส่มันพอแล้ว
อันนี้มันเฮ็ด
อันนี้มันเป็นสลักเก่ามันนั่นมันหนา
นั่นน่ะ
อืมมันหนามันนั่นอยู่กับมันเก่ามัน
หมุนหุ่นมาก่อนสิงัดให้นี่มันหมุนง่ายเนี่ย
หมุนแม่ไปไหม
เดี๋ยวมีสอนหมุนทั้งนั้นไหมเห็นบ่
เนี่ยลั่นลั่น
เห็นบ่
เห็นหูมันบ่
โอ้ยไปเห็นอะไรหูหนวด
ก็เลยเด้ผู้สู้
หมุนให้มันตรงงัดให้มันตรง
โอ้เงินแดง
มันงัดว่าได้เนาะ
เอาไป
หมุนทั้งพุ่นไหม
เอาน้อยๆก็มาสอด
อืม
หมุนทั้งเจ้าพุ่นไหมหมุนบ่ได้เตะ
ทั้งคุณก็มีแนวสอดหมุนนี่แหละ
หมุนสลักทั้งพุ่นไหมถึงสิหมุนได้
อืมต้องหมุนทางพุ่นมันจะมีหูห่วย
ไอ้พ่วงสอดหมุน
อืม
หมุนทั้งพุ่น
ไม่ไกล
ตีหัวมันหมุนกันเลยแล้วไม่ต้องคุณมีหูอยู่ไหม
เออหมุนทั้งพุ่นละ
มันยังไงบ่
เห็นหูทั้งนี้บ่กัน
หมุนไปทางไหน
เอานี่เอาเทคอน้อยๆสอดเขางัดมันก็ได้แล้วดิ
อ๋อ
งัดมันหมุนแม่ด่า ถ้ามันเห็นหูน้อยหนึ่งเนี่ย
บ่
บัว
มันมันต้องตีไกลไปให้มันเห็นหูเลย อันนี้มันยังโผล่ทางนี้หลายอยู่
บ่มันมีหูอยู่นี่หัวนี่แม่เห็นบ่ ไว้สมุนแม่
บ่มีรู
บัวใส่ใส่
บ่มี
บ่มีก็สกัดสับให้มันหมุนก็ได้ล่ะ
เอาสกัดมาอ๋อ
เอาพี่น้องจบแล้วล่ะเหลือตั้งแต่ใส่สลักใส่น็อต
ตีหัวนี่แม่มันหมุนแม่
ตัดเหล็ก
แบบคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่เก็บน็อต
เห็นบ่
น็อตนี่ก็ไม่ได้ขันดอกน็อตนี่ตีริมเอา มา มาดูดเบิดแต่สิอยู่บ่อยู่ดอก ที่อยู่ได้ส่ำใดบ่
ตรงต้นนาแล้วสกัดเออ
อยู่ส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะ
ตั้งหาอย่างบ่
ว่าสิบอกอยู่ว่าหมุน
กับไอ้นี่ control control เหลือข้างหนึ่ง
ก้อนตัวดำๆมันมาได้
ใช้สร้างนี่ใช้แล้วย่างข้างพุ่น คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่